สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจมากเกี่ยวกับสมองมนุษย์ก็คือ ยิ่งเรารู้ว่าอะไรสำคัญกับเรา แล้วเรายิ่งต้องทำมันมากเท่าไหร่ เราจะหลีกเลี่ยงแล้วหาเรื่องไม่ทำมัน ตัวอย่างเช่น มึงรู้ว่าถ้ามึงอยากจะเริ่มสร้างคอนเทนต์ ถ้ามึงอยากจะเริ่มหารายได้ ถ้ามึงอยากจะเริ่มสร้างธุรกิจหรือทำอะไรต่างๆ ที่ต้องเอาตัวเองออกไปในสังคม ต้องให้โลกเห็นเราแล้วมีสิทธิ์ที่จะถูกตัดสิน เราจะคิดมาก ทุกครั้งที่เราจะโพสต์คลิปบน TikTok ทุกครั้งที่เราจะโพสต์คลิปบน YouTube ทุกครั้งที่เราจะสร้างอะไรบางอย่าง เรากังวลในผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคนอื่นเห็นสิ่งสิ่งนั้น แล้วมันจะทำให้เราใช้เวลานานกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น หรือบางครั้งถ้าอยากถ้าหนักกว่านั้น ตัวอย่างเช่นกู คือเราจะหา distraction หรือว่าเอาความสนใจเราไปอยู่ที่อื่น ในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่นการเปิด ไอ จี ขึ้นมาเล่น การนั่งดู YouTube การนั่งฟังเพลง การนั่งทำ Netflix หรือว่าการออกไปเที่ยวกับเพื่อน โดยที่เรารู้ว่าเราจริงๆแล้วเราควรจะทำอะไร ยิ่งเราทำอย่างนี้ไปมากเท่าไหร่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ สิ่งที่เราควรจะทำมันก็ไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นคำถามแรกคือ เอาใหม่ เพราะฉะนั้นคำถามที่พวกเราควรจะเริ่มถามตัวเองตั้งแต่วันนี้ ที่จะพาเราให้ไปถึงชีวิตที่เราอยากไป คือ หนึ่ง ชีวิตที่เราอยากได้ หรือว่า keyword คือ ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ คืออะไร คิดให้ได้รายละเอียดที่สุด รายละเอียดที่ควรจะคิดหลักๆก็มี ช่องทางการหาเงิน เราอยากจะหายังไง ใช้เวลาเท่าไหร่ ยังไง ที่ไหน เมื่อไหร่ พูดง่ายๆก็คือไอ้หลักการทั้งหมดที่ไหน เมื่อไหร่ นานแค่ไหน ทำอะไร ไอ้พวกเนี้ยตัดสินให้หมดในทุกๆด้านของชีวิต อยากหน้าตาเป็นไง อยากหุ่นเป็นยังไง คิดทุกอย่างที่เราอยากจะได้ จากนั้นสิ่งที่เราควรจะทำคือ การที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราตั้ง และไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการ อะไรคือสิ่งที่เรากลับมาเหมือนเดิม หลีกเลี่ยง ที่เรารู้ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้น อย่างเช่นที่กูบอกไปตัวอย่างแรก มึงอยากได้เงิน แต่มึงหลีกเลี่ยงว่าไม่ยอมเริ่มธุรกิจ เพื่อที่จะหาข้อมูลที่ดีกว่า เพื่อที่จะหาว่าเอ้ยธุรกิจไหนที่มันจะทำให้เราได้เงินมากที่สุด โดยที่เราไม่ต้องอาย โดยที่เราไม่ต้องผิดพลาด เส้นทางที่ชัวร์ที่สุดมันคืออะไร ซึ่งความจริงแล้วมันคือไม่มี เพราะฉะนั้นทวนใหม่ ถามตัวเองว่าไลฟ์สไตล์ที่เราชีวิตที่เราอยากได้ เราจะต้องทำไลฟ์สไตล์ยังไง ให้เราถึงได้ชีวิตนั้น และการที่เราจะไปถึง และการที่เราจะทำไลฟ์สไตล์นั้น อะไรที่เราหลีกเลี่ยงทุกๆวัน สิ่งที่เราจะหนีหลายๆอย่าง มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งบนโลกภายนอก อย่างเช่นหนีคนหรือว่าหนีการกระทำบางอย่าง มันอาจจะเป็นทางด้านความรู้สึกเลยก็ได้เนาะ ทางด้านความรู้เป็นจริง แล้วก็ทางด้านความรู้สึก ตัวอย่างเช่น ความกลัว เรากลัวอะไร แล้วทำไมถึงกลัวสิ่งนั้น เรากลัวถูกตัดสินจากสังคม เพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเราดีไม่พอหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วความสามารถเราอาจจะมีพอ แต่ว่าสิ่งนั้นมันแค่ความรู้สึกที่เราเกิดขึ้น เพราะตอนเด็กอาจารย์เคยบอกว่าเราเรียนไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเราคือคนที่ดีไม่พอ หรือเปล่า ลองคิดดูว่า อย่าไปสร้างกรอบให้กับความรู้สึกตัวเองแล้ว แล้วขีดจำกัด แค่ให้มองว่า โอเค สิ่งที่เราหลีกเลี่ยง มันรู้สึกยังไง มันคืออะไร ยิ่งเราใช้เวลากับตัวเองเยอะเท่าไหร่ เราจะยิ่งเห็น แล้วพอเราเห็นทางออกมันจะยิ่งปรากฏขึ้น แล้วความเชื่อใจความมั่นใจว่าเราสามารถรับผิดชอบกับอนาคตที่เราต้องการ มันทำได้ ทีนี้มึงอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แล้ว แล้วผมควรจะคิดตอนไหนดี คิดตอนเช้า ตอนเช้าจะเป็นช่วงที่สมองเราโปร่งที่สุด แบบแบบพร้อมทำงานที่สุด ไม่ต้องใช้เวลานาน ใช้เวลาสิบนาทีนั่ง เออ เออ วันนี้อาจจะไม่ชัดเจนก็แต่แต่ผมอยากเริ่มหาเงิน ผมอยากจะเริ่มหาเงิน ผมต้องทำอะไร ต้องหาข้อมูลแล้วก็ลอง อันนั้นคือสิ่งที่เรากำลังหลีกเลี่ยง เนาะ กูอยากทำคลิปนี้สั้นๆ เพื่อมาอธิบายให้ฟังเฉยๆ เพราะว่า อ่า บางครั้งยิ่งกูใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ กูรู้สึกว่าบางครั้งกูหลีกเลี่ยงสิ่งที่กูจำเป็นต้องทำ แล้วสุดท้ายคือ กูก็กังวลแล้วกูก็เครียด กูก็รู้สึกว่า ลึกๆ กูรู้สึกว่ากูไม่สามารถทำอะไรให้มันสำเร็จได้ เพราะว่ากูหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันจำเป็น เพราะฉะนั้นเผชิญหน้ากับมันเนาะ ไม่ต้องคิดว่าจะทำยังไง แค่เผชิญหน้ากับมัน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือสมองเรามันจะเริ่มหาทางออกให้ พอเรารู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ข้อแรกอย่าหลีกเลี่ยง โอเค ลองไปใช้ดู